มันคือมันคือการคำนวณหา มูลค่าของ SET Index ที่เหมาะสมในปัจจุบันน่ะ คือถ้าดอกเบี้ยกนง.ขึ้นมาเป็นที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้ว อี พี เอส เนี่ย ชั่วๆอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดห้า แบบปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ขนาด เก้าสิบสองจุดห้า นี่คือคาดหวัง อี พี เอส growth ปีนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วมันมันแย่มากๆจริงๆนะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะได้ เราจะได้ SET Index ที่เหมาะสมณตอนนี้คือ หนึ่งหกสองสาม แล้วปัจจุบันน่ะ SET Index มันอยู่เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่วะเมื่อวานก็ไม่ได้ดูนะฮะเมื่อวาน ก็หนึ่งหกหนึ่งศูนย์แปลว่าถ้าเกิดคุณซื้อเซ็ตในตอนนี้คำนวณง่ายๆนะซื้ออะไรที่ต่ำกว่าหนึ่งหกสองสามยังไงคุณก็กำไร ยังไงคุณก็ไม่เจ๊งเพราะว่ามันคือราคาที่ควรจะต้องเป็นในปัจจุบันหนึ่งหกสองสามอันนี้คือการคำนวณราคาปัจจุบันนะเข้าใจก่อนนะการคำนวณราคาปัจจุบัน ถัดมาเนี่ยนะครับในอนาคตแล้วแล้วแล้วถ้าเราซื้อตอนนี้เรามีเป้าหมายสิ้นปีที่เท่าไหร่ ถ้าภายใต้กนง.เนี่ยนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้ว earning เก้าสิบสองจุดห้า เนี่ยเป้าหมายสิ้นปีอ่ะมันหนึ่งเจ็ดสี่ห้าก็คือเป้าหมายเดิมที่ผมเคยวางไว้อ่ะผมก็เคยคำนวณมาตลอดแหละว่าเราไม่เกินหรอกหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ปีนี้ยากเกินไม่ได้ถ้าเกินก็เวอร์อ่ะเกินก็ขายเถอะเป็นผมผมไม่ถือนะฮะ นะครับอย่างไรก็ตามไอ้เป้าหมายเนี่ยมันสามารถกลายเป็นเกิน หนึ่งพันแปดร้อย ได้ถ้าอะไร ถ้ากำไรตลาดนะฮะสิ้นปีเนี่ยบังเอิญมันไม่ใช่ เก้าสิบสองจุดห้า ซึ่งมันมีโอกาสนะมีโอกาสสูงมากที่มันจะไม่แค่ไม่ใช่แค่ เก้าสิบสองจุดห้า นะครับมีโอกาสสูงที่มันจะกลับไปที่ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า มันมีโอกาส นะครับแล้วดอกเบี้ยกนง.อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะมันจะไปที่ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ได้แต่ตอนนี้โอกาสรูปนี้มันน้อยลงเพราะว่าอะไรกนง.เขาบอกว่าเขาจะขึ้นดอกเบี้ยอีกเท่าไหร่ครับ มีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยอีกอย่างน้อยๆก็อีกหนึ่งครั้งใช่ป่ะก็แปลว่าถ้าเกิดคุณต่อให้ อี พี เอส ของคุณมาที่ เก้าเจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยเป้าหมายสิ้นปีอ่ะมันก็จะกลับไปอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด อยู่ดี เขียป่ะแต่ถ้า อี พี เอส ไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นไปไม่ไม่ไม่ดีไปจาก เก้าสิบสองจุดห้า นะ SET Index มันก็ได้แค่ หนึ่งหกหกเจ็ด เป้าหมายสิ้นปีนะครับเป้าหมายสิ้นปี แปลว่า แปลว่าถ้าให้ผมบอกจริงๆนะถ้าผมจะซื้อจากปัจจุบันที่ต่ำกว่าหนึ่งหกสองสามนะ แล้วผมไปลุ้นถึงสิ้นปีนะแต่ผมไม่ลุ้นถึงสิ้นปีหรอกเพราะว่า มันไม่จำเป็นที่สิ้นปีมันต้องปิดตรงนี้ใช่ป่ะแต่ว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ว่าระหว่างปีอ่ะมันคงต้องมีวิ่งไปไม่ไม่หนึ่งเจ็ดสี่ห้าก็หนึ่งหกหกเจ็ดอ่ะ แปลว่าถ้าจากหนึ่งหกสองสามมาที่หนึ่งหกหกเจ็ดอ่ะ ผมว่าผมจะเริ่มทยอยลดน้ำหนักการลงทุนมันเป็นไปเป็นไปได้ครับ ที่หนึ่งหนึ่งหกหกเจ็ดคุณจะได้เห็นในเร็วๆนี้แต่จากหนึ่งหนึ่งหกหกเจ็ดไปหนึ่งเจ็ดสี่ห้านะมันต้องใช้ระยะเวลาอีกนานหนึ่งเจ็ดสี่ห้ามันคือการคำนวณทุกอย่างเป็นที่สิ้นปีไงคือมันมีโอกมันไม่จำเป็นต้องไปที่สิ้นปีแต่อย่างน้อยๆอ่ะมันเป็นไปได้สูงที่เดือนเก้าอ่ะมันจะมาเดี๋ยวไว้วันหลังเล่าให้ฟังนะว่าทำไมต้องเดือนเก้าที่จะไปที่หนึ่งเจ็ดสี่ห้านะ ดังนั้นระหว่างหนึ่งหกหกเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดสี่ห้าผมว่า ขายอะไรได้ก็ขายคำว่าขายก็คือขายตัวที่มันแบบเริ่มรู้สึกว่ามันมาแล้วอ่ะมันใกล้เต็มมูลค่าท่านก็ขายหรือขายตัวที่ท่านคิดว่ามันน่าจะอ่อนแอมันไม่ยอมมาสักทีหนึ่งนะตลาดดีแบบนี้มึงยังไม่ขึ้นอีกงั้นก็เอาออกไปก่อนก็จะดีนะครับ เคลียร์ป่ะนะครับก็อันนี้คือวิธีการอ่าน การอ่านสองรูปนี้คืออันนี้มันคือราคาเหมาะสมในปัจจุบันทีนี้นะถ้าเกิดในอนาคตนะถ้าเกิดคุณจะคำนวณง่ายๆนะว่าราคาเหมาะสมในการซื้อมันเท่าไหร่ใช่ป่ะถ้ากนง.ขึ้นดอกเบี้ยถ้า อี พี เอส ยังอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดห้า นะ <laughs> ก็ถ้าเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ราคาที่เหมาะสมเว้ยของ SET Index แต่จริงๆแล้วมันคือการคำนวณณวันนี้นะพอดีนะวันนี้นะมันก็เลยไม่จำเป็นต้องไปเอาข้างหน้าหรอกเพราะณวันนี้ก็ดอกเบี้ยมันก็ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ไงก็คือต้องเป็น หนึ่งหกสองสาม โอเคนะครับเคลียร์เข้าใจเนาะ เข้าใจฮะเข้าใจนะ นะครับ เออ แล้วเราลองมาดูโอกาสเว้ยว่าแปลว่าความหวังของเราเนี่ยมันอยู่ที่อะไร ความหวังของเรามันอยู่ที่ อี พี เอส จะขึ้นไหมมันจะมากกว่าที่คิดไหมผมบอกได้เลยว่าก็มีความเป็นไปได้ ที่จะดีกว่าที่คิดนะครับคือตอนนี้ผมประเมินไว้แบบค่อนข้างค่อนข้างเอา conservative ไปก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันออกมาแล้วเลวร้ายไงระยำตำบอลมากนะครับเมื่อตอนไตรมาสสี่แต่เดี๋ยวเราจะไปแกะถึงปัญหามันกันพอดีทำให้คุณพิพัฒน์เขาดูคุณพิพัฒน์เขาขอออเดอร์มาอยากเห็น นะผมก็เลยนั่งทำให้เนี่ยเพื่อนซีออนไลน์ดูนะนะครับนะครับ อ่ะอ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะฮะ ไม่ดีว่ะไม่แชร์แบบนี้ดีกว่า นะครับแชร์แบบนี้มันเสี่ยง นะครับเสี่ยงที่จะเจ๊งนะครับ แชร์แบบนี้ดีกว่า ทางหน้าจอ โอเคนะครับอ่ะนะครับคือ ตอนไตรมาสสี่อ่ะ กำไรตลาดที่มันแย่เนี่ยเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงเยอะ กำไรไตรมาสสี่ออกมาแย่แค่ไหนนะครับออกมา หนึ่งจุดหก แสนล้านบาท ต่ำกว่าปีที่แล้ว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เออต่ำกว่าปีที่แล้ว สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าไตรมาสที่แล้ว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นละนะครับแล้วมันแล้วมันต่ำคาดถึงเท่าไหร่รู้ป่ะต่ำคาดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโคตรเลวร้ายเลยแล้วก็เป็นการต่ำคาดสองไตรมาสติดต่อกัน โอเคป่ะมันเป็นกำไรที่ต่ำคาดแต่ว่าถ้าเกิดคุณไปดูไส้ในดีๆอ่ะคุณจะพบว่า ในไตรมาสสี่อะครับอีไตรมาสสี่เนี้ย revenue รายได้เนี่ยมันออกมาสี่ล้านมันเติบโต สิบสามเปอร์เซ็นต์ มัน in line เว้ยมันเป็นไปตามที่คาดแต่คนที่ผิดคาดอ่ะมันคือตัวอะไร net income มันคือตัวกำไรมันออกมาติดลบแล้วมัน miss มันออกมาต่ำคาดเช่นเดียวกับตัว revenue อ๋อขออภัยเช่นเดียวกับทั้งปีเมื่อเมื่อรวมเป็นกำไรทั้งปีอ่ะ revenue ออกมาที่สิบหกล้านล้านนะครับมันเติบโตจากปีที่แล้วถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มัน in line ในขณะเดียวกันอ่ะ net income อ่ะแม่งขาดอ๋อมันออกมาแล้วกำไรแค่ เก้าแสนหนึ่ง มันมันน้อยกว่าปีที่แล้ว สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เอาขอไปมันน้อยกว่าปีสองสามเออมันน้อยกว่าปีแบบปีปีสองหนึ่งอ่ะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามอ่ะมันน้อยกว่าถึง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วมันอะไรมันต่ำคาด เพราะฉะนั้นมันก็จะสรุปในตัวมันเองว่าจากรูปนี้ มันกำลังสะท้อนว่าเฮ้ย ไอ้ที่คุณเห็นมัน มันมันไม่โอเคเนี่ย นะครับ ไอ้ที่คุณเห็นมันไม่โอเคเนี่ย มันเป็นผลมาจากการที่ไตรมาสสี่มันมีค่าใช้จ่ายบ้าบอคอแตกเยอะขาดทุนจาก สินค้าคงคลัง มีการตั้งสำรอง เยอะโดยเฉพาะในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ มีเรื่อง เอฟ เอ็กซ์ loss เยอะ แล้วก็มีรายการค่าใช้จ่ายบ้าบอคอแตก ค่าใช้จ่ายที่รอการรับรู้แม่งก็เอามาให้รับรู้ในไตรมาสสี่กันเยอะแยะเลยในหลายบริษัทเลย ไม่อยากจะจ่ายปันผลมั้งก็ไม่รู้หลายบริษัทก็จ่ายปันผลได้เฮียจริงๆนะฮะรอบนี้นะครับ โดยสรุปแล้วมันเป็นค่าใช้จ่ายแบบ คาดไม่ถึงอ่ะแล้วมันเป็น one off item ถ้าแนวโน้มรายได้มันเติบโตซึ่งมันควรต้องเติบโตตามภาวะเศรษฐกิจถูกป่ะนักท่องเที่ยวอะไรก็ดีขึ้นในไตรมาสหนึ่งรายได้มันเติบโตต่อแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายพวกนี้กำไรไตรมาสหนึ่งอ่ะมันจะเป็นเซอร์ไพรส์ตลาดนะครับ พอมันเป็นเซอร์ไพรส์สิ่งที่คุณจะเห็นก็คืออะไรรู้ป่ะบรรดาพวกนักวิเคราะห์แม่งก็จะต้องออกมาปรับคาดการณ์กำไรตลาดขึ้นข่าวดีในตอนนี้นะครับว่าตั้งแต่ที่งบรายงานออกมานะมันมีการ downgrade earning ปีนี้กันเยอะมากพองบไตรมาสสี่ออกก็มา downgrade earning ปีนี้งงป่ะ คือไม่ make sense ป่ะคือแม่งแบบเวลามองเศรษฐกิจดีเว้ยก็อ่ะก็แห่กันอัปเกรดเว้ยพอพอไตรมาสสี่ออกมาไม่ดีปุ๊บก็มา downgrade คือทำไมเขาไม่มองอนาคตกันก็ไม่รู้นะคือแม่งก็ต้องเป็นไปตามอิงไปตามสถานการณ์เนี่ยก็สรุปแล้วเนี่ยตอนนี้มัน downgrade กำไรกันเยอะแต่ข้อข่าวดีก็คือในอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเริ่มนิ่งละไม่ downgrade ละหุ้นมันก็เลยเริ่มฟื้นได้ และถ้าเกิดงบไตรมาสหนึ่งปีนี้ออกมาแล้วมันดีนะผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีการอัปเกรดเว้ย แล้วมันก็จะทำให้อีตารางที่เราทำดูเรื่องของ valuation ของเซ็ตอ่ะมันดีขึ้นเป้าหมายของเซ็ตอ่ะก็อาจจะขยับได้แม้ว่ากนง.จะขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งเป็น สองเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆก็คือคุณยังมีความหวังอ่ะอยู่ว่าเซ็ตอาจจะไปที่ หนึ่งเจ็ดสี่สี่ศูนย์ ได้แต่คุณอย่าไปหวังมากกว่า หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ นะผมว่าแม่งเป็นไปไม่ได้ละ ถ้าดูในแง่ valuation นะ ยากมากยากมากนี่คือผมแบบกดแบบว่าให้แม่งแบบ aggressive สุดๆอันนี้คือ aggressive แล้วด้วยนะ เอาแบบว่า aggressive มากๆแล้วนะคือแบบว่ามองโลกแง่ดีนะให้ earning yield gap แค่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นี่คือถือว่ากดสุดๆแล้วอ่ะ คือแบบมองโลกแง่ดีมากๆแล้วเพราะฉะนั้นเซ็ตมันก็แบบมันก็ยังมีพื้นที่ขึ้นผมก็เลยบอกว่า เมษาพฤษภาคมเนี่ยหุ้นมันขึ้น หุ้นมันขึ้นแต่ขึ้นไปอ่ะผมว่าขึ้นไปเพื่อให้เราได้มีโอกาสได้ลดของลง แล้วผมมีความกังวลเรื่องของระบบการเงินโลก คือ เรื่อง เอส วี บี Bank อ่ะมันเป็นเรื่องเล็กก็จริงนะฮะ Credit Suisse ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันคุมได้แต่ผมอ่ะเป็นคนที่เชื่อว่าทุกอย่างมันไม่มีเรื่องบังเอิญ แล้วมันจะต้องมีปะทุขึ้นมาแล้วตอนนั้นน่ะเราจะเอาไม่อยู่ แล้วไปย้อนเวลากลับไปดูในอดีตแม่งก็มี pattern พฤติกรรมที่คล้ายกันมากตอน Bear Stearns น่ะอย่างนี้เลย เฟดอ่ะแม่งทำตัวอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเหมือนตอนนี้เป๊ะเลยเป๊ะเลย เป๊ะเป๊ะ แล้วสุดท้ายแม่งก็ต้องมีระเบิดปรมาณูเกิดขึ้นนะครับก็แต่เรื่องมันต้องกว่าจะเกิดระเบิดปรมาณูจริงๆมันต้องใช้เวลานะครับทีนี้วันนี้มันจะมี point บวกอะไรเกิดรอเราอยู่บ้างนะครับ ก็จะมีเรื่องของการรายงานตัวเลขการค้านะครับเดี๋ยวผมไม่ขอแชร์สไลด์แล้วกันเนาะผมเล่าให้ฟังแบบปากเปล่าเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาก็จะมีเรื่องการรายงานตัวเลขการค้า นะครับ นะครับรายงานตัวเลขการค้าเอ่อ เอ่อออกมาพรุ่งนี้มีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของแบงก์ชาตินะครับรายงานตัวเลขการค้าในวันนี้ผมเดาว่าการขาดดุลการค้าจะน้อยลงการส่งออกเราจะเพิ่มมากขึ้น เพราะอะไรรู้ว่ามันมีเรื่องส่งออกทองราคาทองมันดีขึ้น เฮ้ยเรื่องจริงเดี๋ยวคุณดูตัวเลขส่งออกมันจะออกมาดีเว้ย คือ เดือนนี้มันอาจจะยังไม่ดีมากพอนะแต่รายงานของเดือนหน้าดีแน่ๆเพราะว่ารายการของนั้นมันต้องเอาข้อมูลของเดือนนี้ฮะ ตัวเลขส่งออกมันจะดี นะครับในขณะเดียวกันพอตัวเลขการค้าเราส่งออกดีขึ้นตัวเลขนำเข้า ไม่ไม่น่าจะเยอะเท่ากับปลายปีที่แล้วหนึ่งน้ำมันลดสองก็คือการการนำเข้าอ่ะมันเป็นฤดูกาลไตรมาสเอ่อเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วมันอาจจะเยอะนะครับเดือนนี้มันอาจจะค่อยๆลดน้อยลง ฉะนั้นเนี่ยก็ช่วงต้นปีมันจะมีนำเข้าเยอะไงมันก็จะเบาลงใช่ไหมก็น่าจะทำให้เอ่อ trade balance เนี่ยตัวเลข trade balance ก็คือตัวเลขดุลการค้าครับระหว่างนำเข้าลบส่งออกเนี่ยออกส่งออกลบนำเข้าเนี่ยน่าจะเป็นบวกคิดว่าน่าจะเป็นบวกนะมันก็จะช่วยเงินบาทได้ นะครับอย่างที่สองตัว current account ดุลบัญชีเดินสะพัดมีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นแน่ๆ นะครับเพราะว่าเดือนที่แล้วแม่งโดนถล่มยับเลยเละเทะนะครับแต่เดือนนี้น่าจะดีมากๆขึ้นเพราะว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวมันระเบิดขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ เอ่อพอ เอ่อตัวเลขดุลการค้าดีดุลบัญชีเดินสะพัดดีค่าเงินบาทน่าจะได้อานิสงส์และแข็งค่าขึ้นยังจำได้ป่ะรอบที่แล้วพอตัวเลขดุลบัญชีเดินสะพัดออกมาเว้ยบาทแม่งอ่อนแล้วเป็นพีค ผมก็บอกแล้วว่ามันจะเป็นพีคแค่นั้นนะแล้วหลังจากนั้นเริ่มแข็งกดลงมาเลยเป๊ะปังเวอร์วังกลางมังถังหม้อนะครับรอบนี้ก็น่าจะกดทำให้เงินบาทเนี่ยอ่อนต่อนะฮะอ้าวขอไปเงินบาทเนี่ยแข็งต่อแต่ว่าคงแข็งไม่ได้มากอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเข้าสู่เดือนหน้าเดือนพฤษภามันจะมีเรื่องเงินปันผลเนี่ยเยอะมากขึ้น นะครับสวัสดีครับ